ตอนแลงเพิ่นค่ะพี่น้อง อ่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห ใบโพธิ์บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะ โอ้โห โอ้ย เบิ่งดูค่ะ แต่ละโต โอ้ พุ้นนะ พุ้นนะ เอา เห่าเป็นไหมพี่น้อง โตน้อยๆ หนึ่งเห่าเป็น เป็นอะไรลูก เป็นอะไร ฮะ ไปกินหยังมาบัดนี้ มื้อวานนี่สงกรานต์หลงเอาข้าวเม็ดตัวเนี่ย ไปวางในหั้นในคอก เพราะว่าคิดว่าค่ะ จั่งใดจั่งพากันมากินข้าวเม็ด หมาน้อยๆ สงกรานต์ย้านคาคอบัดนี้ฟ้าวออกมา นี่เพิ่นเห็นเฮาเนี่ย ตัวเนี้ยเขาเอาแล้วนะเนี่ย คุณนายจิ๋มเอาแล้ว เออ น่ารักจริงๆ เลย จ๊ะเอ๋ เบิ่งพี่น้องเพิ่นอยากออกมาแล่น ท่านข่อยปล่อยออกมาแล่นนี่ โอ้ย สุดยอด เทิงเห่าเป็น เทิงขู่เป็น พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู หมาน่ะ ยังบ่ทันได้โดนเลยเด้นี่ หมานี่ยังไม่ถึงเดือนจ้า คนหล่อ จ้า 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 ไม่ได้เอานมมาให้ กินนมแม่ไปเลย โอ้ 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 โน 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 มึงดูค่ะ แม่มันก็เลยบ่อยากเข้ามาปานใด มันวุ่นวายอีหลีพี่น้อง มึงดู สุดๆ เลยค่ะ ซนก็ปานนั้น โอ้ย อึอีกแล้ว แต่ว่าแม่มันก็เลียกินเบิดแหละพี่น้อง แต่ว่าข่อยก็อีโตนมันเนาะ ข่อยก็หาแนวมาเช็ดซอย เบิ่งดูพุ้น เพิ่นกำลังให้นมลูกเต้าอีกละ ให้นมกันอีกแล้ว อ่ะ รอบแลง น้ำก็มีในนี่ให้เพิ่นกิน เทิงโตน้อยโตใหญ่ พุ้น กระถังนมเพิ่นสงกรานต์เอามาซอยแม่มัน คือสิปล่อยให้ลาวให้นมผู้เดียวบ่ได้ ตรงนี้ก็เฮ็ดกว้างเติบอยู่จ้า กาแฟยังไม่ได้กินเลยค่ะ มาเบิ่งหมา หมามันฮ้อง มันเห่า อย่าเพิ่งออกไปนะ เบิ่งดู มันลุ โอ้ย โดดกระโดดออก กระโดดเข้า โอ้ย เหยียบขี้ เออ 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 อ่ะ ซน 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 มึงดูบาดนี่ วุ่นวายกันใหญ่ อ้าว อ้าว โอ้ย แล้วมึงก็แล่นออกแล่นเข้า พอตะลูก อัน พอตะลูกเห่า ก็แล่นเข้ามาอีก ก็ไปเฮ็ดให้มันวุ่นวาย เอาขึ้นมาอีกแล้ว แล้วเธอก็ไม่อยู่เฉยๆ ค่ะ มึงดู โอ้ย นาย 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 วุ่นวายกัน เอาเขียงบอกว่าลุง วุ่นวายกัน เอาหมาน้อยกับพ่อหมาน้อย หมาใหญ่กับพ่อหมาใหญ่ โอ้ย เดี๋ยวค่ะ เช็ดให้ขึ้น เดี๋ยวมันจะโดนขา เออ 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 ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวมันจะโดนขาเด็กๆ เบิ่ง โอ้ยเนาะ มึนคักมึนแล เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเปื้อน มันจะสกปรกตัวเอง โอ้ย มึงก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงลูก มึงก็พอดีละ เอ้า น้ำขวมเลยบัดนี้ ท่านแม่น เอ้ยเนาะ หลงเอ้ย วิ่งไปวิ่งมาเห็นไหม เด็กๆ มันเปื้อนหมด ผ้าเปื้อนนี่หนาวตอนกลางคืนน่ะ เอ้ย เดี๋ยวลูกเขาก็หนาว ดูดินี่ เปียกไปเบิดดีนะ แบ่งระหว่างจุดที่มีผ้ากับบ่มีผ้า เอ้ย เฮ็ดไว้หม่องต่ำๆ จ้ะ คิดว่าหม่องนี้มันน่าจะปลอดภัยกับเด็กน้อย อ้าว ก็ปลอดภัยอีหลีแหละ แต่ว่าคุณนายนี่เที่ยวออกเที่ยวเข้า นอนลง นอนลง นอนลงให้ลูกกินลูก นอนลง นอนลงซะ หลงเอ้ย นอนลง สงสารลูก มึงก็กินดูให้ เพราะถ้าเขาเข้ามาบัดใดก็กินบัดนั้น เฮ้ย ไป ไปแล้วนะ เด็กๆ ไปแล้ว